หันมาทุกคน
เดินไปก่อนเดินไปก่อนอ้นพี่อ้นพี่ โอเค
โอเค
อ่ะ
อุ้ยพอดีเลยอ่ะมาทวง
อ่า เอออ้าว
เออพอดีเลย
เราไปไหนกันคะ เรากำลัง ขึ้นไปหา
ขึ้นไปบนสวรรค์
สวรรค์เลย
หลู อะไรหลูซีฟงนะฮะเป็นภูเขาชื่ออะไรภาษาไทย
สวรรค์เลย เขาเรียกว่าอยู่
สมอะไร
อยู่หลีเฟิง
สมปรารถนา
โอ
รู้หยีเฟิง้รู้ โอ้ย
มีหลูอีฟง
ไม่เหมือนกันสักอัน
อ่าตอนช่วงหลังไปเอ้ยไม่ได้มันขึ้นข้างบน
นี่นะคะทุกคนกำลังจะเดินไปขึ้นสะพานสีแดงนั่นนะคะ แล้วก็ค่อยๆเดินไปนะคะ เห็นไหมว่าข้างบนภูเขาก็จะมีสะพาน ไม้จุดชมวิวข้างบนนะคะ แต่เราก็คงไม่ได้ขึ้นไป เดี๋ยวมันจะเหนื่อยมากเกินไป เดี๋ยวเราจะลงมาข้างล่างนะคะ ตรงนี้โค้งๆจะเป็นสะพานกระจก เห็นภูเขาไหม
เดี๋ยวจะเดินขึ้นให้
หืมอย่าเสียพลังงานเลยนะคะ เราต้อง save พลังงานไว้ เพราะเราต้องอยู่ต่ออีกสองวันนะคะ โอเค แม่สนุกไหมวันนี้พาแม่มาเที่ยว
สนุกค่ะ
อันนี้ตุ๊กตาเขาจะ
นานาสนุกไหมคะ
เขาจะเทสก่อน
สนุกค่ะ
ก่อนและหลัง
อันนี้คือก่อนและหลัง อันนี้คือก่อนขึ้น
อันนี้คือก่อนขึ้นเนี่ย
พอดีไปเจอเด็กเกาหลีอยู่
หรือ
อันนี้เราก็ขึ้นบันไดมาแล้วนะคะ
เขาเพิ่งทำตอนสองพันสิบเก้า
รวมๆแล้วน่าจะประมาณห้าชั้น แล้วก็เดินทางมาต่ออีกนิดหน่อยนะคะ เป็นทางลาบ
สิบกิโล
นิดเดียว แล้วก็จะเจอ โบแดงนะคะ ผูกเรื่อยๆนะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศบนเขาสมปรารถนา
สวรรค์ ความโลกแค่นั้นแหละ เหนื่อยมาก
นี่ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศ ด้านบนนะคะ มีของฝาก นิดหน่อย สะพาน สะ สะพานสีแดงที่เราเห็นจากมุมข้างล่างนะคะ ก็จะเป็นสะพานนี้นะคะ ที่เขาผูก ผูกโบ นี่นะคะ นี่นะคะ เมื่อกี้นะคะที่เรามาก็คือตรงจุดตรงนี้ นี่จุดนี้ที่เราขึ้นกระเช้ามาลงนะคะ แล้วเราก็เดินตามทางมาเรื่อยๆ เรื่อยๆเรื่อยๆปุ๊บ แล้วก็จะมาถึงตรงนี้นะคะ เป็นด่านแรกที่เราอยู่นะคะ แล้วก็เดินตามสะพานสีแดงมาที่เราเห็นจากมุมล่างนะคะ อันนี้จะเป็นวิวโดยรวมด้านบน บรรยากาศดีมากเลย อันนี้ก็จะเป็นฝั่งซ้ายนะคะ ฝั่งซ้ายก็จะเป็นภูเขาสลับซับซ้อนแต่ว่ายังไม่เท่าฝั่งขวาเท่าไหร่นะคะ โมชิโมชิ เว้ยเว้ย
안녕하세요 อะไร
อันยองอาชิโอ
ไม่แต่มาได้
อืม How much หยวน เป็นที่เราใช้พูดบ่อยมากว่า How much หยวนนะคะ แต่แต่ แต่จริงๆแล้วนะคะ ที่นี่เราใช้ True Wallet ได้เลย พอเราสแกน คิว อาร์ code ของเขามันจะขึ้นเป็นเงินหยวนให้ แล้วเราก็กด ห้า หยวนหรือว่า สิบ หยวนนะคะ แล้วก็จะทอนเป็น เป็นเงินไทยให้เลยนะคะ แล้วก็กดส่งให้ส่งให้เขาเลย ง่ายมาก ไม่ต้องใช้เงินหยวน ไม่ต้องแลกเงินมาเลย มันจะเป็นค่าเงินของแต่ละวันค่ะ
ตัวนี้
โอเค มาถึงแล้วนะคะ เป็นจุดพักจุดที่สองนะคะ หลังจากที่เรามาจากสะพานสีแดง แล้วก็เดินมาเรื่อยๆนะคะ อันนี้จะเป็นจุดพักจุดที่สอง ถามว่าเหนื่อยมากไหม ก็ไม่ได้เหนื่อยมากเลย นี่บรรยากาศโดยรวมนะคะ อันนี้ก็จะเป็น เป็นแก๊งเรา ซึ่งแก๊งเราจะหาได้ง่ายมากเลยนะคะ หนึ่งเลยคือ สะโพกใหญ่ <laughs> ตัวใหญ่นะคะ ขาใหญ่นะคะ นี่คือแก๊งเราหาง่ายมาก มอง มองจากมุมไกลก็หาเจอนะคะ
ใหญ่ตรงไหน
<laughs> เรา เราภูมิใจในตัวเรา อันนี้นะคะ พอเราเดินทางมา จุดพักจุดที่สองนะคะ แล้วเราก็จะเดินลงไปเรื่อยๆเลย เพื่อที่จะไปมุ่งหน้าต่อไปก็จะเป็นสะพานกระจกนะคะ อันนี้จะเป็นพี่นะคะ ที่เขาดูแลพวกเราอยู่ข้างทางนะคะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะเขาก็ไม่ค่อยยิ้มนะคะทุกคน <laughs> อันนี้เหนื่อยขนาดไหนก็ต้องยิ้มสู้นะคะ
ไม่เนี่ยเล็กไปไหนเนี่ย
เดินไปก่อนแล้ว อืม นี่เห็นไหม เห็นไหม บรรยากาศโดยรวมๆนี่นะคะ เมื่อกี้เราลงจากบันไดตรงนี้มา ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ แล้วจะเจอตรงนี้จะมีร้านกาแฟเล็กๆนะคะ แล้วก็เดินขึ้นมาเลย ก็จะมีรองเท้าตรงนี้ หยิบคนละคู่นะคะ สีส้มจะเป็นของเด็ก แล้วก็เอามาใส่แบบนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นบนสะพานกระจกกัน ไปดูกัน ค่ะ พาแม่มาเที่ยวเมืองจีน เอ้ยไม่ใช่ แม่ชวนแม่อยากจะมาเมืองจีน <laughs> เป็นยังไงล่ะ เดินเยอะมาก แต่ก็บวกกับบรรยากาศดีนะคะ อากาศก็ไม่ได้ร้อนมาก แนะนำเลยใครที่จะมาที่นี่พกน้ำมาคนละขวดนะคะ แล้วก็เสื้อ ถ้าเป็นช่วงนี้เสื้อไม่ต้องหนามาก เพราะว่าอากาศ เย็นนะคะ แต่ก็ยังพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ มันก็ยังไงมันก็ร้อนนะคะ อันนี้คือสะพานกระจกด้านซ้ายมือ นี่ นี่นะ ถ้าคนที่กลัวไม่กล้าที่เหยียบกระจกนะคะ ให้เดิน ฝั่งนี้ ถ้าไม่กลัวก็เดินตรงนี้ได้นะคะ แม่มันเป็นกระจก
นั่งลงไป แล้วหนูจะถ่ายข้างบนลงมานะ เอาขยับออกมาตรงเด็กหน่อย โอเค หนึ่งสองสามโอเคหนึ่งสองสาม หนึ่งสอง โอเคลุงมานั่งค่ะ
อ๋อเขาจะมีถ่ายรูปกับไกด์ตรงนู้น
อัน อันนี้นะคะก็จะเป็นด่านที่สองที่จะเป็นสะพานกระจก
ไม่เหนื่อยเหรอ
เรารับ เรารับ รองเท้ามานะคะ แล้วก็มาเดิน
ย่าถามทำไมอย่างเงี้ย เยอะ ทำไมอย่างเงี้ย ก็กลัว ทำไมอย่างเงี้ย
ใส่นี่เลย
บุตร
เขาจะถ่าย
เสียว
เขาถ่ายอยู่
ช่วยเหลือใครได้
บุตรดุดมองไปข้างหน้าลูก ไม่ต้องกลัวนะคะ
หนูไม่สามารถช่วยเหลือใครได้
เขาถ่ายอยู่อ่ะเอาไงอ่ะ ขอเดินก่อนได้ไหมอ่ะ
ได้จ้ะได้ค่ะ เดินไปเลยค่ะ
ชมวิวเล็กวิวสวย
หนูไม่
อย่าเรียกหนูนะหนูไม่สามารถช่วยเหลือใครได้จริง
เรียกทำไมอะล่ะ
อันนี้เมื่อกี้ซ้อม
แม่เดินเป็นธรรมชาติมากเลยอ่ะ
ไม่เก่งไม่เก่งเลย
เดี๋ยวมาข้างหน้าเลยเหรอมันพาไป เขาถ่ายรูปกันอยู่
ไม่เก่งเลยย่าว่าไม่เก่งเลย ย่าไม่ต้องเก่งมันไม่น่ากลัว
แม่มองขึ้นข้างบน
ไม่มีสิ่งไหนที่เราจะกลัวนะคะ ถ้าเราผ่านจุดๆนี้ไปแล้ว จริงๆเป็นคนที่กลัวความสูงมาก แต่เราต้องพยายามถ้าเราไม่เดินทางนี้เราจะไปไม่ถึงจุดหมายนะคะ เดี๋ยว อันนี้จะเป็นมุมด้านล่างนะคะ
ยิ่งกระจกสะท้อนมันก็ยิ่งน่ากลัว
เฮ้ยประตูทำไมไม่มองอ่ะ ทำไมตอนถ่าย
อันนี้จะเป็นมุมด้านล่างนะคะ นี่จะเป็น วิวนะคะ
อ้าวก็จะใส่ทำไม
ไม่หนูกลัว
นี
ประตูทำไมถ่ายไม่มองข้างล่างเหรอจ๊ะ
่ เราต้องเดินไปนะคะ ไม่มีสิ่งไหนที่เราจะกลัว ถ้าเราผ่านตรงนี้ไปแล้ว
好，下一位啊，好，好，那你好，看前面，看前面。